ลุคนี้ไม่ต่ำกว่า300,000นะคะ
ไม่ต่ำกว่า 300,000
ใช่
แค่หงอนเนี่ยใช้เวลา2 เดือน
อ๋อ
เหนื่อยคนงง ฆ่าทุกคนเลยเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนคะตื่นเต้นมากวันนี้เป็นวันเกิดพี่ตูนhiwwheeนะคะ ทุกคนพี่ตูนhiwwheeนะคะพี่ตูนhiwwheeเท่าที่จำได้นะฟุกไปวันเกิดพี่ตูนมา ไปมาครั้งเดียวมั้ง ปีนี้พี่ตูนกลับมาจัดอีกครั้งนึงนะคะหลังจากที่แบบว่าโควิดมันก็กลายเป็นโรคท้องถิ่นเป็นอะไรไปก็แบบว่าทุกคนต้องใช้ชีวิตติดก็แค่ดูแลตัวเองรักษาอะไรก็ว่ากันไปแต่จะให้หยุดใช้ชีวิตคงไม่ได้และธีมพี่ตูนอะในความเป็นแบบตูนเอลี่อะมันไม่ได้ธีมง่ายเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะธีมคือเอเลี่ยนค่ะทุกคนชื่อพี่ตูนชอบเอเลี่ยนมากเพราะว่าสมัยก่อนตอนพี่ตูนประกวดร้องเพลงอะเขาก็ใช้ชื่อว่าเอเลี่ยน ชุดเขาบอกว่าชุดห้ามใหญ่ พวกเราเลยทำกันบ้านแบบว่า ห้ามใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็แต่งตัวแบบปกติ แต่เราก็จะมีลูกเล่นนิดนึง และนี่นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไป make over ค่ะ จะบอกเลยว่าเต็มที่มากๆเพราะว่าการที่จะไปงานพี่ตูนเนี่ย ให้สมฐานะสมความเป็นเอลี่แบ็คโควาเนี่ย ก็ต้องเต็มที่ด้วยให้เจ้าของงานเขาแบบว่าดีใจแล้วก็ไม่เสียใจที่เชิญ แล้วก็ไม่ผิดหวังในตัวของความเป็นฟลุ๊คกะล่อนนะคะ แล้ววันนี้ฟลุ๊คไม่ได้แต่งหน้าเองค่ะ จะมีช่างค่ะทุกคนเป็นแบบระดับครูระดับอาจารย์เลย บอกเลยว่าเวอร์สุดๆ มาดูกันว่าใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะนัดกับคุณครูไว้3โมงตอนนี้5โมงแล้วยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปังปุหรือจะพังปุนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลยแบบไม่เคย makeover เลยขนาดนี้เลยอะทุกคน แต่ละปีทุกคนคือฆ่าได้ฆ่ากระเทยคือการแข่งขันกระเทยคือการฆ่ากันให้ตายอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ อุ๊ย แต่งหน้าที่โรงเรียนเหรอเอ๋ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าฟุกไปแต่งหน้าที่ไหนนะคะทุกคนตื่นเต้นว่าตอนนี้ทุกคนนะคะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะแต่เรายังอุบไว้ก่อนว่าคืออะไรยังไงเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเองในการออกงานนะคะทุกคนให้ดูป้ายก่อนนี่ สวัสดีค่ะ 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 นี่ค่ะครูโรสค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ครูจอยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่สิครูเจโร
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะที่นี่คือโรงเรียนสอนแต่งหน้าค่ะ
เออ
ก็คือเป็นโรงเรียนที่ฟลุ๊คเนี่ยมาเรียนแต่งหน้าเมื่อ
ค่ะ
5 ปีที่แล้วปี 60 4 ตุลา60
5 ปีแล้วเนาะใช่ไหม อุ้ย5 ปีแล้วนะเอาดีๆไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นมาบ่นให้ครูฟังว่าเขียนคิ้วไม่ได้
ใช่ ไม่ได
อะ
้
วันนี้มีเครื่องสำอางเป็นของตัวเองแล้วสุดยอดมากอุ้ยปังมาก
เออค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องคลานเข่ากลับมาหาคุณครูอีกรอบหนึ่งเพราะว่างานมันใหญ่ค่ะครูแล้วปกติหนูออกงานแล้วก็ตามหนูไม่เคยให้ใครมาทำแล้วคือทำเองแต่หน้าผมกับแฟนสองคน
ค่ะ ได้ อืม ใช่ไหม
เพราะหลายคนคาดหวังฟลุ๊คกะล่อนออกงานแต่ละครั้งแบบต้องไม่ทำให้ใครผิดหวังมาดูนะคะวันนี้ครูจะแบบว่า create อะไรให้เรายังไง
ตื่นเต้นหรือเปล่าอ่ะ
ตื่นเต้นสุด
อุ้ยครูก็ตื่นเต้น
แต่ว่าก่อนอื่นหนูต้องถอดเสื้อผ้าก่อนนะ
ๆได้ค่ะ หนูใส่เสื้อไอ้นี่มาแบบว่าตัวข้างใน
ได้เลยเออแต่ว่าด้านข้างเราจะเป็นสีเทา
อ่ะเดี๋ยวเขาให้ดูเล็บที่ครู
ใช่
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้ครูเพิ่งวาดเอง
ทุกคนครับจะบอกว่าอะไรพวกเนี้ยแบบว่าทำเล่นๆฝึกเองไม่ได้นะ
ตอนแรกนะตอนจะไปเรียนเขาถามว่าเป็นไหมเป็นงาน
อ่า
special effect ของเราคือน้ำแดงผสมกาแฟงานทิชชู่
งานทิชชู่งานสำลี
งานหนังสือพิมพ์สำลีแค่นั้นเราก็ว่าตัวเองนี่
คักเลย
สุดยอด
เก่งแล้วแต่พอเป็นของจริง
ใช่ งานเรากลายเป็นการ์ตูนเล่มระบาดเลยหนู
อ๋อ
ที่นู่นอ่ะเขาทุกอย่างเขาต้องสมจริงถ้าไม่สมจริงปุ๊บนี้ขายขำเลยคือเราจะคิดเล่นๆทำเล่นไม่ได้เลยทุกอย่างต้องมีเหตุและผล
แล้วไอ้แต่งหน้าเอฟเฟกต์เนี้ยจะบอกว่าไม่มีนะคะน้อยมากที่แบบว่าเปิดสอนหรือคือไม่เคยเห็นดีกว่าที่นี่นะคะ Sister Makeup ค่ะทุกคนมาเลยลุคนี้ไม่ต่ำกว่า300,000 นะคะ
ไม่
ไม่ต่ำกว่า
ใช่
ใช
300,000
่
แค่หงอนเนี่ยใช้เวลา2 เดือน
อ๋อคอนเทนต์เลิศเกินคอนเทนต์เลิศเกินเวอร์มาก
เพื่อฟลุ๊คกะล่อน
คือจะบอกว่าที่อื่นหนูไม่รู้ยังไงวะแต่ที่เนี้ยไม่หยุดที่จะแบบว่าหาความรู้เพิ่มกูอ่ะก็ยังแบบต้องไปเรียนเพิ่มไปเรียนเพิ่มเพื่อเอาความรู้ใหม่ๆมาสอนตลอดอ่ะ
ใช่ เพราะว่าครูรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราหยุดเราจะกลายเป็นช่างโบราณ
จริง
ถ้าวันหนึ่งมีวิธีใหม่มาครูดีดนิ้วครูเปลี่ยนเลยครูจะไม่บอกว่าเฮ้ยฉันฝึกวิธีนี้มาเป็น 10-20 ปีไม่ค่ะ
ว่าไงหน้ามาเรียนหรือยังพูดกับขายไปว่าให้มาเรียนคนยังงงว่าแบบฝีมือแค่ไหนอ่ะนี่ไง ต่อไปเป็นอะไรครับครู
ใส่วิงวิง
ว่ามาสิ
ยังไม่หยุดใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ยังโอเคสู้ๆอ่ะ
อ่า
โอ้ ตอนนี้ครูรถไม่หยุดแล้ว เมื่อกี้เปิดพี่นันทิสัมมณีว่าเสร็จแล้วเป็นแบบไหน ครูเริ่มไม่หยุด
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเชิญชมกับฟลุ๊คกะล่อนได้เลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะทุกคนเวอร์มากขนลุกสุดๆ อันนี้ makeup ยังไม่มาค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเติม makeup อีก ขอบคุณครูจอยแล้วครูโรสมากๆนะคะลุคนี้ปังมากแบบสุดๆคือหนูอะตั้งใจว่าสีเดียว
พอเสร็จแล้วเป็นยังไงมั่ง
ไปมาปุ๊บ อ๋อ เอเลี่ยนตัวจริงค่ะ
เออเนาะ
ลายของหนูลายในลายในลายและในลาย10 ลายซ้อน
ใช่ ถูกต้อง
ได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคนคะเรามุ่งหน้าไปงานแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ฟุกเศร้าอ่ะมันบอกเหมือนอุลตร้าแมนมั่งเหมือนโกยเทโยมมั่งอ่ะ เฮ้ย
เหนื่อยคนงง
นางเนตตี้มารับนะคะ
อาเนตี้ละเอเลี่ยนไปไหนหรอ
เอาเถอะถ้าแต่งแค่นี้ไปพี่ไม่มาอาย
ถอด
เออ
ภูมิใจเสียใจ
ตอนนี้เขากำลังถือเค้กละมาไม่ทันค่ะน้องมาตอนเขาถือเค้กยังไง
ไม่จริงค่ะ
เมายังมีคนเมายัง
งานเพิ่งเริ่มค่ะ ปังมาก
โหเกินไปเปล่าฆ่าทุกคนเลยเหรอ
อยู่ที่นัดค่ะที่ฆ่าทุกคน
โหไปดูก่อนพี่นัทลอกไปหมดตอนเนี้ยตัว วันนี้มาแบบเอเลี่ยนแต่พอรู้ว่าฟลุ๊คกะล่อนมาถอดเลย กลัวแพ้ถอดเลยมาถอดขนตาเลย กลัวแพ้กลัวแพ้ไม่ได้แต่งเอเลี่ยนแล้วมาลุคเดียวกันเลยอีหยอก เหี้ย เอาไงอะ ยอมรุดปุ๊บค่ะยอมร่วง มีแต่คนแรงๆ
อันนี้คือกล้องเลยป้าคือจะบอกอย่างนี้ว่าฟลุ๊คกะล่อนนะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรีวิวให้ฉันเลยรีวิวแต่ให้นิสามณีคนอื่นแต่ฉันไม่เคยรีวิวให้ทั้งที่แบบแม่ฉันจ้างแล้วฉันจ่ายได้ฉันจะ
จะบอกว่าฟลุ๊คกะล่อนอ่ะไม่รีวิวมั่วซั่วต้องใช้ก่อนซึ่งเนี่ยซุ่มใช้อยู่
ไม่จริงเรียแอป
สปอนเซอร์คลิปนี้คือ
เซรั่มดารา ที่ไม่เคยมางานวันเกิดก็คือบอกว่าสปอนเซอร์ตัวนี้นะก็คือประหลอดพัดถึง แต่อะไรเนี้ยปริโม สวยฟังเนาะ
ทุกคนคะถึงบ้านแล้วนะคะ คือในงานก็จะไม่ได้คุยอะไรมากมายนะเพราะแบบว่าเสียงดังด้วยอะไรด้วยฟลุ๊คกะล่อนก็คือไปช้าเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น feel ไปสุดท้ายไปเป็นดาวนะคะทุกคนก็ขอให้พี่ตูนมีความสุขมากๆจริงๆประเด็นในงานแล้วด้วยแล้วก็สวยๆขึ้นทุกวันรวยๆเหมือนดัวเหมือนอเล็กซาเดมี่เหมือนโดจาแคทขอให้เหมือนทุกคนที่อยากเหมือนแล้วก็เหมือนกว่าสวยกว่าอีกแล้วก็ขอให้งานน้อยลง แต่ว่าขอให้เงินมากกว่าเดิม แล้วก็ขอให้เก้งติดเยอะๆเก้งหลงเก้งติดเป็นขบวนค่ะ
ก็อยากให้พี่ฟุกเอ้ย <laughs> ขอให้พี่ตูนมีความสุขมากแล้วก็อยากให้แบบดูแลรักษาสุขภาพด้วยเที่ยวให้น้อยลงหน่อยอะไรอย่างงี้จะได้แบบว่ากินเหล้าน้อยลงด้วย
ขอให้พี่ตูนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นพี่ที่รักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ ภาวะเรื่องเราลงนิดนึง
ขอให้ตูนมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาขอให้เป็นที่รักของเก้งทั้งประเทศขอให้แบบมีแต่คนรักคนหลงในคอนเทนต์ต่างๆที่นางทำ love นาง
ต่อไปคอนเทนต์ของเราต่อไปคือการถอดหัวค่ะทุกคนคือฟลุ๊คเสียดายมากหัวเนี้ย 5,000 ช่อหัวเนี้ยทุกคนซึ่งคุณครูอ่ะเขาซื้อมาจากอเมริกาเขาแบบสัมมนาคุณให้ฟลุ๊คมาค่ะแบบเสียดายมากซึ่งเขาบอกให้ตัดได้เลยแต่ว่าฟลุ๊คกำลังจะหาวิธีอยู่แบบว่าจะทำยังไงให้มันแบบว่าดีที่สุดอ่ะ
เก็บไว้ใช้ได้
โอ้ my god อุ๊ยกลับมาติดก่อน จะบอกว่า ขอบคุณครูจอยและครูโรสมากๆนะครับที่แบบว่าเนรมิตแบบลุคนี้ให้แล้วก็คิดราคาครูแบบพิเศษมากๆจะบอกว่าพวกนี้มันตีเป็นราคาไม่ได้หรอกเพราะมันคืองานฝีมือเพราะว่าเขาเรียนที่ฮอลลีวูดมาเรียนที่อเมริกามาเยอะมากๆนะทุกคนสวยมากๆงานฝีมือทุกอย่างนี่ทำด้วยมือหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น paint มือหรือใช้ airbrush ทำด้วยมือเทคนิคต่างๆมันผ่านการคิดผ่านการทำทุกอย่างมาหมดแล้วต้องขอบคุณครูจอยและครูโรสมากๆเลยเด่นมากๆแล้วก็สวยมากๆในงานธีมเอเลี่ยนวันนี้นะคะทุกคนก็ใครสนใจอยากเรียนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็ไปติดต่อครูจอยครูโรสได้เลยที่ Sister Makeup นะคะ อุ้ย
มีคนลงกาวมาเลยอ่ะ
ใช่ลงกาวมาเลยต่ออันต่ออันฮะ ให้ประมาณ5ห้องให้ห้องมัน5อามิยาเฮฮู โอ้ย อันนี้ต้องฉีดจิ้มไว้ในตรงนั้นจะฉีดไกลๆฉีดเป็นน้ำๆอ่ะให้มันละลายอ่ะต้องฉีดอย่างนั้น มันจะถอดอย่างนี้จริงเหรอ
วิออกง่ายจริงว่ะออกเลยนะ
ก็ใช่ไงอย่าดึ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 ง
ข้างหน้า
เจ็บปะ
เจ็บเจ็บเจ็บเพราะข้างหน้ามีนี่ด้วย
โอ๊ยเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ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 
ถ้าสิวขึ้น
โอ๊ยอลิจะดึงดีดึงทำไมล่ะ
มันฉีดแล้วอะ
ยังไม่ฉีดพี่พิงเขาฉีดแค่ตรงกลางแล้วมันต้องเอามือถูดไอ้นี่ด้วยตรงแบบไอ้นี่เป็นจุดๆอ่ะมันใช้แบบอะไรแถบๆนิดนึงอ่ะเนี่ยเจ็บเจ็บหมดเลยเลยอย่าดึง
แต่ง3 ชั่วโมงล้าง8 ชั่วโมง
ตรงจอเนี่ยตรงจอหน่อยตรงจอหน่อย โอเคอีสัตว์
ทุกคนเสียดายมากอ่ะตรงเนี้ยมันคืองานฝีมือทั้งหมดอ่ะหลายคนบอกว่า bodysuit แต่คนเดินมาจับเลยจับตัวบอกว่าเนื้อ bodysuit มันเป็นแบบลายชนลายซ้อนลายซ้อนลายอีกอ่ะคือสวยมากๆทุกคนแบบ
โอวะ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 
โอ้ยพี่ตาเจ็บ
ที่กับคนเนี่ย
ใช่ไงเอาก็ใช่ไงเอาเป็นไรอ่ะทุกคนคะอย่างนี้นะขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะก็วันนี้มีความสุขมากขอให้ทุกคนสุขกับคลิปนะคะก็ใครดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดไลค์มากกดกระดิ่งกิ่งกิ่งใจนะคะเดี๋ยวเราตามกันนะคะบ๊ายบาย
คนดูดีเจกลับแล้ว
ดีเจกลับแล้วมาพีดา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 มาบอกก่อนมาบอกก่อนมาบอกก่อนมาบอก